ไอเวสกูว่ามึงไม่ไหวกูแล้วตอนเนี้ยมาเซิร์ฟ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 มึงดู สำนักเราอ่ะสำนักหยงอ่ะ
ไอ้นี่อุ้ยตะวัน
จริงหมอ
ไอเซิร์ฟมาแววรีบไปไหน
โอเคสวยก้า
แล้ว
ตาย
ไอ้ควายทำควงวะเหี้ย
ตอนแรกเขาบอกเรามาหรือ
ไอเวสกูว่ามึงไม่ไหวกูแล้วตอนเนี้ยมา
อ่ะตักโยอ่ะมาเวทโชว์ไปเนาะ เบ้ ไอ้แน่เบ้ เวทถือว่าพี่ขอเซฟภาครับลุงหน่อยเว้ย ปล่อยอย่าปล่อยหมดเวลาเล่นเพราะว่าต้องปล่อยหมดแล้ว
ใส่ร้อยเนี่ยลุงไม่ได้ใส่ร้อยลุงลองเชิงเฉย
ถ้ามึงให้เขาแม่เขาชนะ
ไม่เมื่อกี้มันมีศพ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 ไอ้สัตว์
เอาไอ้ใจบายไม่ได้ตีนอันนี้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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้
อะไรอ่ะมันตีเฮียของมันไหนสัตว์
ลืมไปหรือเปล่าว่าไอ้เบสเขาอยู่ฝั่งเนี้ยมึงไอ้จุกมึงว่าเขาตีใครวะเมื่อกี้
มันตี
เขาตีใครฝั่งดูนะไอ้เบสอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอวะ
เฮีย
วันนี้เขาไอ้นี่ไง
ไม่กูหันหลังให้มันนะไอ้สัตว์เมื่อกี้เนี่ยไอ้เฮียมึงไม่เห็นเหรอ
ผมถึงบอกไงว่าท้ายถอยหักเลยเมื่อกี้
เบ้
ตัดไปเดียวไอ้เหี้ย
อันนี้คือของจริงอันนี้คือของจริงอันนี้คือของจริง
ไหลพับเลยอ่ะไหลพับเลยอ่ะ
ที่เวชนะลุงได้2-1คือลูกฟุกเท่านั้นแหละอันนี้คือลูกของจริงเลยนะ สาบานได้เลย
ตอนแรกที่เวทตีลุงตายลุงยังไม่ใส่ร้อยเว้ย
เฮ้ย
นั่นไง
อันนี้คือ2-2แล้ว
ให้แม้แต่ปั๊มยา
โอ้ย
เวทบอกกูไม่น่าปั๊มยาให้
เอาอะไรมาสู้ เออไปใหญ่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 ไปเนี่ยลุงไปใหญ่ไปใหญ่
ไหน
ไปต่อไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัดสินเนี่ยคือรอบตัดสิน
ตัดสิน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 นักรบก็คือต้องมีตัดสินจากลูกผู้ชาย โดนนะโดนนะอุ้ยอุ้ยหัวแข็งจัดสองเมื่อกี้ตายแล้วนะ ไอ้แย่ไอ้แย่ตีตีต้อง เอา
ติดสัน
อุ้ยช่วยชีวิต
หมายถึงหัว
ช่วยชีวิต
นั่นไง
เจอไอ้ยึกยือยึกยืออะแบบว่ายึกยือยึกยือใส่
ลุงหวดติดรถไอ้บ๊อบเปล่า
ยึกยือยากดตูดอ่ะแบบมุมกดตูด
โอ้ยบ๊อบอย่าขวางดิเมื่อกี้เนี่ย
อะไรอะพี่
ไม่เป็นไร
ไม่ได้กินเรียกเวทตายแล้วไอ้เหี้ยถ้าไม่ขวางอ่ะไอ้สัตว์
รถมาช่วยไว้ ไปตัดสินตัวอื่นเอาอีกเหรอพี่เอาอีกเหรอ
นี่ไงตัดสินเลยตัดสินเลย
พี่บ๊อบไหวป่ะพี่
แต่3-2กันนะ ต้องแต่งนะต้องแต่งนะต้องแต่งนะ
มีข้าวกิน
ต้องแต่งนะรู้เปล่าว่ามุมร้อยอยู่ฝั่งไหนเนี่ยฮะสไลด์พีซัวสไลด์อย่างเดียวนะเราน่ะ
แล้วมุมเราอยู่ฝั่งไหนเซิร์ก เซิร์ก ทางไหนทางนี้เหรอ
จะรู้จะหันไป
นี่เหรอตรงนี้เหรอคัดมามันไม่มีทางแล้วมา
ต้องแต่งนะต้องแต่งนะ โอเค
พี่เติร์กอย่าขำพี่เติร์กอย่าขำ
กูขำผม
มึงขำดังเกินเพื่อน
เวลาหัวแตกแล้วแบบผมสะบัดบ๊อบ
ขำดังเกินไอ้เหี้ย
เจ๊มึงเอารถไปไกลเลยก็เสียสมาธิ
มึงกับกูดีกว่าแม่ขยะไอ้เหี้ย มึงกับกูบ้าไอ้สัตว์ไอ้ขยะไอ้สัตว์เอาป่ะ ไอ้เหี้ย
เอาดิพี่
เดี๋ยวกูให้เล่นเดี๋ยวกูเล่นมาเชด้วยไอ้สัตว์
หมอเอามันมากลับโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้อยู่แล้วผมสู้
กูใช้อันนี้กูก็ชนะมึงเอาป่ะไอ้สัตว์ไอ้ขยะ เอาป่ะ
ยอม
เอาป่ะกูใช้อันนี้กูก็ชนะมึงไอ้สัตว์
ก็ยอมแล้วไง ลูกเก่งกว่าผมแล้วไงผมสู้
ตีไปยัง เคาน์เตอร์ดีกว่า
อุ้มอยู่
เสร็จจบแล้วไม่ใช่หรอ
โรงพยาบาลมันเต็มเลยนะครับตอนเนี้ย
ไปไหนอะ
ตบหายผมบอกพระเจ้าอยู่
บอกมันไปเลยมันจะเป็นตู้
ไอเวสเดี๋ยวกูลองเล่นมีดหน่อยดิไอเวสมาดิมึงเอาไม้ไปดิ
พี่
เซิร์กมึงดู สำนักเราอ่ะสำนักหยงอ่ะ
ไอ้นี่อุ้ยตะวัน ก็กูบอกอยู่ว่าลุงผมบอกอยู่ว่า อย่ามองไปทางนู้น มันมีอะไรวะเมื่อมีอยู่ฝั่งนู้นหรือไงวะ เรามองให้มองไปทางนู้น
มึงรู้ไหมฝั่งนู้นมีอะไร คือกูอ่ะมันเป็นสัญชาตญาณเว้ยไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะ
อย่ามองข้างเหนือ
ไม่ก็ไม่ใช่ก็ทางนั้นมันเป็นสัญชาตญาณไง
อ๋อ
ไอ้เหี้ย ลูกกูอยู่ลูกกูเกิดฝั่งนอตบูไอ้สัส
ถูก เอามุมสวยแล้วไม่มีแตกสวย โอเค
ผมแค่จะมากวนพี่ไง
เบนก่อน ว่ามันต้องมีอะไรติดใจอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยว่ะลุง
ค่าติดข้อ8นี่ไม่มีความหมายเลยอ่ะไอ้เหี้ยความที่ได้ทำมาตรงนู้นอ่ะไอ้สัตว์ อ้อน กูให้มึงเฉิดไป โชว์สัตว์ มึงต้องแก้แค้นแทนกูแล้ว
มันจะอายเขารู้
เร็ว
ขอโทษวันนี้
เย้ ตึงว่ะตึงตึงว่ะตึงตึงว่ะตึง เย้ถึงเวลาที่ต้องหักล้างเลี้ยวผ่านกันแล้วว่ะ และเปิด
ไอ้มันออกแล้วมันออกแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่
เหี้ยหากากเลยเหี้ยเจอไอ้เหี้ยเวทอะ
ไม่ใช่มันเทคสอง
คนอุ้มไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ต่อก็แทงก็ถูกเหลือไง
อาตีแคนเหมือนเดิมอะไหนอะ
ไม่ตีแคนครับ
คนอุ้มอ่ะ
เฮ้ยกูมีที่ชุบนายเวทมึงเอาปะ
อยู่ในเทสลาเลย
ผมหมดตัวแล้ว
แรก
ไม่อยู่
963
เลยเคส
แคสครับเมื่อกี้ยังมีแอคอยู่
ตีแคนดีวะ
มีเทคสองครับหมอ
ไอ้จุกมันกระจอกอะเดไอ้จุกอะไม่อยากลองไอ้จุก
ไอออนไอออนเบียนวิ่งเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเดียวเองพี่110 100กว่า
กูวิ่งแค่70เองไอ้เซิร์กไอ้เหี้ย เออ50 40เดี๋ยวสัตว์
ไอ้ลุงปรับภาพสวยไง
อ้าว อันนี้ใครอุ้มอ่ะ
ไอ้กล้วยไป
ยังมันจัดไฟใหญ่
เออมาว่ะไฟใหญ่ว่ะไอ้เหี้ย
จัดไฟใหญ่เรา
เลี้ยงเหม่อเลี้ยงเหม่อ
แต่เสียไม่ได้เสียไม่ได้เสียโดนบัฟมันหนีแน่ จะไปใหญ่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 
พี่แทงดิพี่แทง
ไปใหญ่จัดไปใหญ่จัดเอาแล้วดิแล้วเอาแล้วดิแล้วเอาแล้วดิแล้วเอาแล้วดิ
ไอ้จุกมือแล้วดิไอ้จุกมันมือเหรอ
ไอ้จุกมันมือแล้วดิ
เฮ้ยอย่าชุบเพื่อนคนนี้นะเทคสองอ่ะ
ลุงแทงเลยลุงแทงเลย
แทงอะไรมึง
จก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 
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ยอด ที่ทำให้กูได้กลับมาอะไรโทรศัพท์อะไรวะตะกี้ กูกลับมาแล้วไอ้สัตว์ใครทำกูไอ้เหี้ยอะไรอะไรสัตว์ จกลกจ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 กกูช่วยมึงไอ้จกไอ้จกไอ้จกไอ้สัตว์ ไอ้จก
อะไร
มึงกระโดดไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
เร็วเร็ว
จกอ่ะ
น่ากลัว
ไอ้เชี่ยเวตายสัตว์ โอเค
บอลลุกขึ้นมา
ลุงครับ
เอ้ยยากยาก
เดี๋ยว
ไอ้แก่ฮะ
ลุงผมเอามันไป
อะไร
ลุงผมเอามันไปด้วยลุง
ยังอยู่ดี
กูเป็นคนฆ่ามันไปใช่เหรอไอ้สัตว์มึงเอามันไปด้วยได้ไงไอ้เหี้ย
เออมองไม่เห็นตัวมันว่ะ
ใครเลื้อนแทงวะมองไม่เห็นตัว
นี่ไงตัวนั่นน่ะนี่ไงนี่ไงกูเจอ
กูเป็นคนฆ่ามันไอ้เหี้ย
กูฆ่ามันไปแล้วนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ปีศาจยากเหี้ยเรามึงมาแทงกูเฉยเลยเอ้ยใครมีโบกวะ
ไม่อันนี้มันเยอะกว่าเราหรือว่ามันน้อยกว่าเราวะไอ้เหี้ยทำไมมันกระจอกอย่างวะไอ้สัตว์
เยอะกว่าครับ
เยอะมากเลย
กระจอกเลยเหี้ยหมอชุบเป็น JK ก่อนได้ปะ หมอชุบ JK หน่อยครับชุบ JK ก่อนครับ JK ชนะครับ JK ชนะครับ
JK ชุบเองไหมครับ
ชุบเลยครับหมอชุบเลยครับ JK ชนะครับ
มีเตะสองด้วยนะเตะสองตบไหนวะที่มึงแทงไว้อ่ะ มันมาแล้วพี่เต๋
กลับเข้าโรงพยาบาลเลย
มือเลยมือเลยพี่ตี
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
หมอครับมาเอาศพเลยครับหมอผู้หญิงปรับวงกระซิบด้วยนะ
เราเยอะกว่าวะที่กูเห็นมันพุ่งมาอย่างเยอะเลยอะ